เพิ่นมาแทกไฮ่แทกนาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน หน่วยงานเพิ่นมาแทก ไฮ่แทกนามาฮอดนาเฮาแล้ว นาอื่นก็ แล้วหลายทุ่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เหลือนาเฮาแล้วก็มีของยาเต็มอีกมันต่อต่อกันเดี๋ยวนี้ให้แม่น้องนัชชาน่ะไปเอารถพ่อของหำน่ะไป เอาลาวออกมาแต่บ้านศรีสว่าง สบายดีเบิดสุขุสุคน ตอนนี้นั่นเป็นดินที่เราซื้อกับ พ่อหำ บ่แม่น ดินนั่น ดินมูลอันนี้ดินหามานำกัน กับ มันสิเป็นสองตอนเด้มันมี ตอน ดินมูลนั่นตอนหนึ่งแล้วก็ดินหานำกันนี่ก็ตอนหนึ่งแต่ว่ามันได้บ่หลายดอกพี่น้อง4-5ไร่ คันแม่นไร่ใหญ่ก็ไร่น้อยก็ได้หลายไร่เติบอยู่ เพิ่นก็ยังมาวัดแทกให้
ซื้อได้บ่ซื้อไปเลยได้บ่บัดนี้ ได้เลยมาเลย
อืม เขามาเอาเบิดแล้วบ่คะ
ฮะ
เออ
ก็โค้งเลยได้ขัวนี่แม่นยังสองเจ้าบ่ทางหน้านี่
เจ้าเดียวแหละ
เจ้าเดียวซ้ำหัน
กับเท่านั้นแหละ
แทกหน้าทางแล้วก็แล้วแล้วของเรา
สองเจ้าตัวป่ายางนั่นแหละ
ทางหลังก็แทกแล้ว
อืม
ป่ายางเขาเราบอกว่าคันแทกมือแล้วเลย ให้เออรถเรา ป่ายาง
ไปของเรานี่มันสิได้เสียสองต่อ
แล้วตอนนี้ก็เป็นจุดนี้
<laughs>
ไม่ว่าใจสื่อลูกก็ได้
คนสร้างเหมือนกันนั่นแหละ
อืม อืมอยู่ในระบบเขา
เป็นวันที่ว่าเป็นไร ขนาดป้าน
เที่ยวนี้รถไต่เนี่ย ทำไมไปเที่ยง
อืม
มันเฮ็ดเพียงหัวดินเพียงหัวรถไถขับได้เฉย
เนาะ
จ้า
เบิ่งแน่ของเขาแห่งไฮใหญ่ ของเขาเจ้าแห่งไฮใหญ่
สัญญาณจะตกว่าบ่มา
งาน
บ่อยากมีสัญญาณบ่
จานเศษ4 เฮกตาร์หน้า4ไร่
ต้องไป
จานเศษ
ให้เฮกตา
ไร่ละเฮกตาร์
ป้าเถอะ
ตอบให้ดู เราไม่ได้จ้างก็ลงวะ
สุดแดนสุดแดน มาจ้างรถเกี่ยวมันจะง่ายเรา ให้คนล้าก่อนแล้ว
เกี่ยวเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเกี่ยว
ผู้ ลักอยู่พุ่น ลักอยู่สุดผู้
ต้องเที่ยวอีกบ่ ใช่เลย ส่วนนี้
มันยัง
ตอนนี้จงเป็นทางบ่นี่
บ่ได้บ่ได้จงเขาก็บ่ให้เที่ยว
บ่มีทางบ่มีทางสุดแดนแล้ว สุดแดนแจ๊ก
นี่ครับปูนี่อันนี้น่าจะ
บ่ผู้
เอาแทรกให้ในตัวชุดของเรา บ่เป็นชุดนี่บ่ของคน
เออของเจ้านะเจ้าหาซื้อตัวนี้
ของ
ตัดเป็นจังซี่
ครับ เจ้าใบไม่จังบ่5593
เอาสิกลับไปอีกวันหนึง ตามเรื่องเลย
ตรงกันบ่ตรงเนาะ วัน
ปลาเฮ็ดได้นี่ เฮ็ดปวกเฮ็ดก่อ
โอ้ยเราทางโอ้ยใหญ่ไวมาก มันทาง
มีแต่ลำงามๆเลย
มันไข่แล้วบ่ไปแย่ทำแดง
โอ้ยกะไข่เข้าปลายมัน
ไข่
ไข่ดำ
เออแม่น
ไข่อย่างใด
มันบ่ทัน
ตึงแห้งนะตึง
แก้มเลาะบวยขึ้นมามาหาทางแต่
ไปพุ่นอีก
ของเราเราบ่แท้เราอ่ะ ไปสวนได้
ดินคืออันนี้ มันบ่เกี่ยวดอก
แล้วบ่ของเฮา แต่ว่ารักเดี๋ยวบ่พ่อบ่
แล้วเขาบอก
แทกให้แทกนะ ก็อยากแล้วอะไรของเราก็เหลืออยู่แจหนึ่งก็ถือว่าแล้วมีแต่ไปเสีย เงินบัดนี้ แล้วแต่ของยาเต็ม มียาเต็มบ่มากก็เขาก็แทกโลดเนาะ
แท้
แทกให้มีคนบอกแนะนำ
เพราะเวลารายงานก็เอามัน ใบทำไปที่ดิน จักเราจะเป็นอะไรไม่เต็มก็ได้ <coughs> หน้าเราก็หลายเติบเบิด ตอนทางนั้นก็ตามความจริงก็ ของข้างนักสร้างมันต้องเป็นอีกแผ่นหนึ่งเด้
อืม
มันต้องแยกออก แต่ว่าฮู้บ่ได้เฮาบ่จักเข้ามานำ เพราะว่าคือ ลูกสาวเขาหย่อยเขากับโบสนนำเลยเกิด
จิไป
มันก็เลยเฮาบ่จักอันนั้นพามาซื่อๆบ่ใหญ่เต็มหมดแล้วคนเรามา
แต่ว่าเป็นดินของเราเบิดนี่
แม่ของเราเบิด
พูดไปคาเที่ยงโอ้ มาพี่พี่พี่
ปลาย่างปลาย่างของเราเบิด
แต่เราจะปั้นให้ลูกให้หลานสิแน่บ่
แต่ว่า แล้วลูกหลานของเราแหละได้ก็ได้
แต่ ต้นหมอกต้นไม้ในของเราเบิดบ่
เขาสิมีคนซื้อไว้แล้วกันมา
เออ ต้องข้ามเราคนแล้วเนาะ เธอลูกหลานเราซื้อไว้เนาะ
หน้าเราก็บ่ได้หน่อยมันเต็มแต่ว่าร้านเราบ่อันบ่พากันเฮ็ดกินนะมันก็ เขาบ่ค่อยสนนำอันนี้มันก็เลยยากๆแน่ผู้เฒ่าก็ ว่าเราเฮ็ดตัวนี้มันก็เสียเงิน เสียเงินแหน่มัน
เราก็เสียเงินหลายเติบไหมนี่
เสียบ่เบิดก็เป็นล้านพู้นละ
ทำไมอย่างนี้
ล้านกีบ
ล้านบาทห่วยบ่
คันมันเป็นสองตอนนะคันเราเป็นตอนเดียวก็400,000
อืม
ตามจริงเขาว่าของนัชชาก็ต้องมันก็เป็นตอนนัชชาต่างหาก
อืม ไปกันต่อไปน้อง อันนี้หน้ามันยังเต็มเบิด ปลาหมอกปลาไหม้นี่ของมันยังเต็มของยังเต็มเบิด เต้าพญาอ้อยก็เป็นมันนั่นแหละ พญาอ้อยก็จ้าไปทางใดเวลาห้องใส่ ให้ไปเอาแม่ใหญ่ออกมา เราจะมาแทกให้แทกหน้ากันแล้วก็บ่มา ให้เห็นหน้าเลย ไปขึ้นมะขามมันจะใกล้เฮาได้นี่พี่น้องเอ้ยโหมีเท่าไรแม่โหบ่แล้ว บ่แล้วละกากินเบิดเออวิทย์กายดอก2 4 5โหไก่เฮาน่ะเท่าไรแม่โห เลาะไอ้แถวป่านะ หน่วยงานเพิ่น มากันสามคน เพิ่นแม่นเบิดได้พี่น้องเอ้ยเพราะมันยังเต็มนะพุ นี่แต่ข้านี่ไปนี่ พุลงไปพุ น่าละหลาย
หน้าเขาอันแม่ใหญ่เขาคือกัน หัวเอกนะ
อืมตัวนี้นะ
แล้วก็แม่ ใหญ่เขาหัวเอกนะขายเอาขายซื้อน้ำเอาไอ้นอกนี่แหละ แล้วมาขายต่อแล้วก็เจ้านี้ได้
อืมอืม
ก็มูลเดียวกันเบิดอะไรกันมูลเดียวกัน
แต่ว่ามันมาแบ่งให้ลูกให้หลาน
แต่ว่ายัง งงอยู่ปั้นหน้าบ่อคุ้งหวยจัก ผู้ได้หวยก็ได้จดเบิดเลย
คือเราได้เบิดเลย
เออแม่ใหญ่เต็มนี่แล้วได้หวยเรียบหวยเลยปลาย่างของเราเบิด
<laughs>
ของนี่บ่ฮอด
เฮายังเงิน ซื้อมาก็ยังเงินได้บ่หลาย
เขาบ่ฮอดหวยเอา แต่จริงหวยมันก็อยู่บ่องหวยเก่ามันน่ะบ่องเฮาพังลักลงไป มันเจือนไปไหม
มันเขาเอาเราออกมาแล้วบ่ ไผน่ะขี่รถซ้อนมานำกัน เดือนน้อยหนึ่งของเฮาก็สิแล้วแล้วป้าลุงเอ้ยบ่อนแทะก็ แต่แจหันขึ้นมานี้นี่ ก็ตรงเลยบัดนี้เนาะ
ไผมาไล่
บ่จื้อให้แม่เจ้าของ
เอาครับอยู่กับไผซะ
ให้มันนอนบัดแล้ว มาไล่แบะ
ดินหนาทางเขาจะไว้ได้เนาะทางจงทางเขา
คันได้ห่วย ก็ต้องได้แล้ววะเนาะเขากัน ต่างคนต่างจง อ่ะเอาก็กลับขึ้นเมื่อก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อโอ้ยผักติ้วกำลังเป็นนี่ทน ต้นนี้นะเป็นก้อนหมู่ จำได้ว่าต้นนี้นะตอนนั้น ตอนน้องหลีดเข้าสิมาสู่คอตั้งแต่ปีที่แล้วนะเฮานั่นแหละกี่ปีต้นนี้แหละหาย ต้นติ้วต้นนี้แหละ จะหน่อยได้สุบดอกสุบใบมันได้ นี่ กำลังปรุงโอ้ยเป็นดอกเลยเด้อนี่เด้อน่ะ เวลาจะมาเอาไปสุก ไปเนียนนี่ กำลังเป็นผัวเป็นผัวอยู่ ติ้วอ่อนใส่แกงเฮ็ดก็แซ่บนี่ คนหลายๆเด้อ